สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีสิงห์ปักแรกเดือนกันยายน 2567 และโดยทั่วไปแล้ว การเปิดไพ่ทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีก็มักจะสอดคล้องกับอุปนิสัยของเจ้าชะตาราศีนั้น โดยราศีสิงห์ จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความกล้าหาญ มีความจริงใจ และมีลักษณะของการเป็นผู้นำ เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีสิงห์ปักแรกกันยายน 2567 ตำแหน่งที่ 1 Wheel of Fortune นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีความสุขในชีวิต ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของกิจการค้าขาย รวมถึงการมีโชคลาภ ตำแหน่งที่ 2 ไพ่สี่ถ้วย ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้คุณจะพบกับคนมากหน้าหลายตา ทั้งในเรื่องของกิจการงานก็ดี หรือสำหรับคนโสด คุณก็จะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจมาขายขนมจีบให้กับคุณ ก็ ลองพิจารณาตรึกตรองให้ดีๆ ตำแหน่งที่ 3 The High Priestess ระยะเวลาช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปสัมพันธ์กับเรื่องราวลึกลับ หมอดู หรือว่าการเข้าทรงต่างๆ นอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของไสยศาสตร์ หรือการดูหมอมาชักชวนคุณให้ไปสนใจในด้านนั้น ตำแหน่งที่ 4 ไพ่สองไม้เท้า คุณกำลังจะ มีโอกาสได้ริเริ่มงานใหม่ๆ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากครอบครัวของคุณ ตำแหน่งที่ 5 ไพ่เดอะฟูล คุณใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมาอย่างสนุกสะดวกสบาย แล้วก็พร้อมที่จะทำกิจการงานต่างๆ โดยที่ว่าไม่ค่อยจะคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสหรือยากลำบากเพียงใด ตำแหน่งที่ 6 ไพ่สี่ไม้เท้า การงานของคุณในช่วงต่อจากนี้ก็ค่อนข้างจะดูมั่นคงดี มีความราบรื่น กิจการใดที่คุณมุ่งหวังร่วมลงทุนก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี ตำแหน่งที่ 7 ไพ่7เหรียญ7เหรียญบ่งบอกว่าคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินการทอง โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินการทองก็ต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารบัญชีต่างๆ ดูให้รอบคอบอย่าให้มีการตกหล่น หรืออาจจะต้องดูงานของลูกน้องบริวารว่าระบบต่างๆสอดคล้องกับระบบบัญชีของเราหรือไม่ ไพ่ใบที่ 8 ไพ่8เหรียญ8เหรียญหมายถึงว่าคุณมีความสามารถที่จะหาเงินหาทองเข้ามาสู่ตัวเองสู่ครอบครัวได้อย่างเป็นกอบเป็นกำในช่วงระยะเวลานี้ การงานที่คุณทำอยู่ก็จะสร้างผลกำไรใน ปริมาณที่ค่อนข้างสูง ตำแหน่งที่ 9 The Empress คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง ซึ่งคุณก็นับว่าเป็นคนที่มีความเก่งเฉลียวฉลาด และเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ ตำแหน่งที่ 10 The Hangman บ่งบอกถึงว่าปัญหาต่างๆกำลังจะประเดประดังเข้ามาหาตัวคุณเอง ซึ่งไพ่ก็บอกทางแก้ไขไว้ว่าให้คุณพยายามสงบนิ่ง ดึงตัวออกมาจากปัญหาทั้งหลาย แล้วใช้สติในการคิดแก้ไขปัญหาแต่ละเรื่อง ทั้งนี้ดูจากไพ่แฮงแมนก็คือคนที่นอนห้อยหัวลงมา แต่บริเวณหัวหรือศีรษะก็จะมีแสงสว่าง อันหมายถึงว่าความคิดความอ่านที่เกิดขึ้นในการแก้ปัญหาได้ลุล่วง สรุปการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีสิงห์ ปักแรกเดือนกันยายนนี้ คุณค่อนข้างจะเป็นช่วงดวงขาขึ้นทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี และคุณก็ยังเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด มีความคิดอ่านที่ดี นอกจากนี้สิ่งที่ไพ่เตือนก็คงจะมีในเรื่องของการระมัดระวัง ปัญหาต่างๆจากลูกน้องบริวาร สำหรับเรื่องโชคลาภคุณก็ มีเกณฑ์ที่ได้ลุ้นโชคลาภใหญ่อยู่บ้าง เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นในตำแหน่งที่ 1 แล้วก็มีไพ่เหรียญ8เหรียญในตำแหน่งที่ 8 ซึ่งก็ หมายถึงว่าคุณก็มีเกณฑ์ในด้านนี้อยู่มาก การเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมา ก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และทำกิจการงานใดๆให้ประสบความสำเร็จลุล่วง สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนออกมา ก็ขอให้ท่านได้ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนรับมือกับปัญหาต่างๆ ให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดี และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล เข้าวัดถือศีลฟังธรรม ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้บุญกุศลหนุนนำท่านให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอการทำนายดวงด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ